Index Living Mall เปิดแบรนด์ใหม่ สวัสดีครับ ผมวินวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินในกระเป๋าของทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ Index Living Mall หรือว่าหุ้นย่อว่า ILM ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะ คือเขาก็ขาย furniture แบบค้าปลีกแบบที่เราเข้าไปซื้อขายนะฮะ คล้ายๆกับ homepro อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งที่มาของเจ้า ILM เนี่ยมันมาจากว่าช่วงนี้ผมทำคลิป homepro คลิป global นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆนะมาขอหุ้นตัวอื่นด้วย ซึ่ง ILM ก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แล้วผมก็ list ไว้ใน Excel นี่แหละนะครับ แล้วก็ถึงคิวของมันแหละ ผมก็เลยอยากจะมาอัปเดตให้ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าไอ้แก๊งหุ้นแนวแบบตกแต่งบ้านพวกวัสดุก่อสร้างครับ ในอดีตอ่ะมันเคยเป็นหุ้นที่มีstory growth แบบ long term เนี่ยนะ growth ยาวๆมาก่อนอ่ะ ก็จะเป็นแก๊งเดียวกับ Home Pro Global dohome ILM ก็หนึ่งในนั้นครับ แต่แค่มันจะมาทีหลังเพื่อน แต่ว่าเรียกได้ว่าแหละผมเรียกว่าเป็นความโชคร้ายของ ILM นิดหน่อยแล้วกันก็คือ พอมันเข้าตลาดมาปุ๊บอะมันเข้าตลาดน่าจะปี 2019 มั้งพอมันเข้าตลาดมาปุ๊บเนี่ยมันก็เจอโควิดเลยครับพอเป็นโควิดปุ๊บเนี่ยมันก็ยวบลงใช่ไหมแล้วพอหลังจากนั้นนะเหมือนกับว่ามุมมองของคนไทยเกี่ยวกับเศรษฐกิจในประเทศอะเริ่มเปลี่ยนครับ จะเริ่มมองว่าแบบเราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุและคนจับจ่ายใช้สอยน่าจะเริ่มน้อยลงแล้ว ซึ่งข้อมูลทาง fundamental จริงๆเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นครับทำให้ แก๊งหุ้นตัวเนี้ยทั้งหุ้นอสังหาหุ้นเกี่ยวกับค้าปลีกแล้วก็หุ้นวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็โดนหลักๆเหมือนกับว่ามุมมองคนเริ่มเปลี่ยนครับเริ่มเปลี่ยนจากว่าแบบเอ๊ะมันจะเป็นหุ้น growth long term มันอาจจะกลายเป็นหุ้นวัฏจักรก็ได้นะเป็น cycle ตามเศรษฐกิจตามลักษณะของอสังหาเพราะว่ามันเน้นขาย furniture อะไรประมาณเนี้ยทำให้มุมมองของคนค่อนข้างเปลี่ยนดังนั้นเนี่ยผมก็เลยอยากจะมารวบตึงในประเด็นนี้กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ILM เนี่ยมันมีการเปิดแบรนด์ใหม่ครับตามหัวชื่อคลิปเลยก็จะมาเจาะดูคร่าวๆว่ามันเกี่ยวกับอะไรอาจจะเป็น S curve ใหม่ที่มันจะหนีจาก Circle ตรงนี้ได้หรือเปล่า ก็อยากให้มาลองตามฟังดูกันนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับทั้งหมดก็คือการชวนคุยแชร์ข้อมูลแชร์ความรู้เท่านั้นนะครับข้อมูลเนี่ยจะมีความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็อาจจะผิดพลาดได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับฟังข้อมูลจากหลายสื่อเพื่อประกอบการตัดสินใจแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองเพียงเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผม มาเข้าหน้าจอครับ อันนี้ก็คือกราฟทั้งชีวิตของ ILM ครับหรือว่า Index Living Mall ครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเข้ามาตอนโควิดอ่ะแล้วก็โดนทุบเลยฮะปี 20 ก็โดนโควิดแต่พอหลังจากโควิดอ่ะมันก็เริ่มฟื้นคืนบ้างครับแต่ปรากฏว่านับจากนั้นเนี่ย มันผันผวนตาม เศรษฐกิจตามแง่อสังหาเลยครับก็คือแบบมันก็มีการ rebound ขึ้นมาใช่ไหมและพอประมาณปลายปี 23 ลงมาเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็เริ่มไม่ดีอสังหาก็เริ่มหดตัวราคาของ ILM อ่ะก็สอดคล้องไปด้วยเลยครับก็ถือว่าณตอนนี้นะที่มันเข้ามา ตั้งแต่ปี 20 จนถึง 25 เนี่ย มันมีความเป็น circle เลยครับ <laughs> circle ตามลักษณะของเศรษฐกิจลักษณะของอสังหาครับ แต่ก็ต้องดูต่อไปในระยะยาวครับว่าโอเคมันจะกลับมาได้ไหมนะครับ ซึ่งณตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่า S curve ใหม่ที่มันจะ growth อ่ะก็เป็นความหวังแหละ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเอง แล้วก็จริงๆอ่ะฝีมือเขาเนี่ยผมว่าค่อนข้างเก่งนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสไลด์แล้วก็ลองเทียบกับ HomePro ที่ผมเคยทำอ่ะ รอบเนี้ย HomePro ติดลบนะครับกำไรกับตัวรายได้ติดลบ แต่ว่าตัว Index อ่ะปรากฏว่ากำไรอ่ะติดลบนิดหน่อยน้อยกว่าด้วยซ้ำแล้วก็เอ้ยรายได้อ่ะติดลบนิดหน่อยน้อยกว่าด้วยซ้ำแล้วก็ตัวกำไรปรากฏว่าเป็นบวก เดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ครับ อันนี้ก็คืออัปเดตครับตอน Q2 2025 นะครับ ก็ไล่ไปเลยนะ อย่างที่บอกครับว่า Index Living Mall อะรายได้หลักก็คือการขายเฟอร์นิเจอร์ในตัวห้างเขาแหละ แล้วก็อีกรายได้ส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นส่วนของค่าเช่านะครับ ก็จะเป็นการแบบร้านขายแถวของชั้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยที่เพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเข้าไปจะเจอขายของกินร้านนู่นร้านนี่ครับก็เป็นรายได้จากค่าเช่าอีกอย่างหนึ่งแล้วก็จะมีแบรนด์ Little Walk ที่เขามาทำเป็นคล้ายๆ Community Mall นะครับแต่อันนี้ก็เพิ่งเปิดมาเยอะนะครับ แล้วก็รายได้อันใหม่ที่กำลังจะมาก็คือตัว Flying Tiger มันจะเป็นร้านคล้ายๆกับแนวโมชิของแต่งบ้านกระจุกกระจิกน่ารักน่ารักประมาณเนี้ยผมเลยใช้คำว่าเป็นไอเทมคาวาอี้ครับผมตัวของ Flying Tiger อ่ะก็จะเป็นแนวนั้นแต่ว่าไอ้แบรนด์ตรงเนี้ยมันมีพื้นเพมาจากวัฒนธรรมแนวสแกนดิเนเวียนอ่ะมันจะไม่ใช่ว่าแบบโมชิที่มีพื้นฐานจากวัฒนธรรมญี่ปุ่นวัฒนธรรมเกาหลีอะไรประมาณเนี้ยมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียด มาดูตรง Financial ก่อนครับ ดูอันบนนะ อันนี้ก็คือรอบไตรมาสนะครับ รอบไตรมาส2อ่ะกำไรตัวรายได้อ่ะติดลบ 1.5 ครับ แต่ปรากฏว่ากำไรขั้นต้นอ่ะบวก 2.4 ส่วน Net Profit อ่ะบวก 2.6 สังเกตนะครับว่ารายได้ลดแต่ว่ากำไรเพิ่มนะครับ ในรอบครึ่งปีก็เหมือนกัน รอบครึ่งปีเนี่ยรายได้ลดนิดหน่อย 0.1 แต่ว่ากำไร Gross Profit กับ Net Profit อ่ะเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย แสดงว่าเขาอ่ะขายของได้น้อยลง แต่ว่าของที่เขาขายอ่ะมันได้กำไรเพิ่มขึ้น ซึ่งมันมาจาก 2 สาเหตุก็คือเขาเนี่ยอาจจะคุมต้นทุนดี จนต้นทุนเนี่ยมันลดน้อยลงต่ำกว่าการลดลงของรายได้ทำให้กำไรเพิ่มขึ้น กับอีกอย่างหนึ่งก็คือของที่เขาขายเนี่ย margin มันเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งเหตุผลน่ะปรากฏว่ามันเป็นแบบหลังครับ ตามนี้ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ดูภาพรวมคร่าวๆก่อนนะครับ ตัว revenue เนี่ยมันลดลงเล็กน้อยครับในรอบไตรมาสนะครับ แต่ว่าตัวกำไรอะไรเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ จะเห็นว่า revenue from sale เนี่ยมันก็มีการลดลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ revenue from rental เนี่ยปรากฏว่าค่าเช่าเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ว่าอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่าค่าเช่าเนี่ยมันประมาณแค่ 300 ล้านเอง เทียบกับตัว from sale เนี่ยมันประมาณ 4,000 ล้านก็ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยค่อนข้างจะแบเบอร์ว่าแบบมันขายของได้น้อยลงนะอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีนี้ครับอยากให้มาดูอันนี้ อันนี้ก็คือตัว Sale by Channel ครับว่าช่องทางต่างๆ จะเห็นว่าเขามีทั้ง 4 ช่องทางก็คือทาง Retail นะครับก็คือทาง On-site ร้านค้าเขาแหละ จะเห็นว่าตรง Retail เนี่ยมันลดลงครับทั้ง Q on Q Year on Year เลยครับ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือออนไลน์ครับ แปลว่าเขาขายของออนไลน์ได้เพิ่มขึ้นครับ จาก Q2 ปีที่แล้ว305 มา Q2 ปีนี้อยู่ที่ 317 พอเป็นรอบ 6 เดือนนะปรากฏว่ามันก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยจาก 617 กลายเป็น 646 แล้วปรากฏว่ามันก็สอดคล้องกับว่า Margin มันเพิ่มขึ้นนะครับ แสดงว่าของที่เขาขายออนไลน์เนี่ยมันขายได้เยอะขึ้น แล้วของที่ขายในออนไลน์เนี่ยมีกำไรมากกว่าของที่ขายหน้าร้านทำให้สุดท้ายเนี่ยตัว gross profit margin กับ net profit margin เนี่ยก็เพิ่มขึ้น ตรงเนี้ยก็เลยเป็นมุมมองว่าเออโอเค และผู้บริหารเนี่ยเขาบอกใน Opp Day ด้วยว่าเขาจะเพิ่มการขายออนไลน์ให้เพิ่มขึ้น เพื่อเป็นการ growth เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเป็นมุมมองในแง่ดี แต่เราก็ต้องมาดูว่าแบบเอ๊ะ พอมันขายในออนไลน์เนี่ยพฤติกรรมของคนที่เข้าไปซื้อมันไม่ได้เหมือนแบบเราที่แบบเข้าห้างเข้า Index Living Mall ไปซื้อเฟอร์นิเจอร์นู่นนี่นั่น ของที่ขายเนี่ยอาจจะเป็นของชิ้นเล็กกว่า แล้วก็คู่แข่งเนี่ยอาจจะเข้ามาได้ง่ายกว่า เพราะว่ามันเปลี่ยนง่ายกว่าถูกไหมแค่คลิกไม่กี่คลิกอะก็เปลี่ยนหน้าเว็บไซต์ได้แล้วตรงเนี้ยแล้วก็ต้องมาดูพฤติกรรมคนครับว่าเอ๊ะ story ตรงเนี้ยเราซื้อไอเดียนี้มากน้อยแค่ไหนว่าเขาจะเติบโตทางออนไลน์ ซึ่งก็ต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพวกร้านค้าค้าปลีกไทยอ่ะเขาเน้น story ในการโตทางออนไลน์เยอะนะอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปอ่ะอย่างเช่นซาบีน่าหรือว่าตัว แม็กยีนอย่างเงี้ยเขาก็เน้นการเติบโตในทางออนไลน์มากขึ้น ซึ่งการเติบโตในทางออนไลน์เนี่ยมันมี margin ที่ดีกว่าจริงๆครับ แต่ทั้งเนี้ยสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องแพลตฟอร์มครับ ต้องบอกว่านะตอนนี้การเติบโตทางออนไลน์เนี่ยเขายังมีการกระจายแพลตฟอร์มไปหลายๆแพลตฟอร์มรวมถึงหน้าเว็บไซต์เขาเองทำให้เขาอ่ะยังจะพอควบคุม margin ได้ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งอ่ะเกิดมันมีแพลตฟอร์มสักอย่างสักแบรนด์หนึ่งอ่ะที่มันดังขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร Lazada Shopee หรือว่าจะมีอันใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมไม่รู้ ถ้าเกิดมันมีแพลตฟอร์มหนึ่งที่มันดังขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าไอ้แพลตฟอร์มที่ดังๆอันนั้นอ่ะอาจจะแย่ง GP จากตัวแบรนด์เหล่านี้ก็ได้ในอนาคตนะ มันเป็นเรื่องการแข่งขันนะครับ ซึ่งเราเดาไม่ได้ว่าเจ้าไหนที่มันมาจะเป็นเบอร์หนึ่ง แต่อย่างเนี้ยมันเคยเกิดขึ้นกับในแบรนด์ของ TikTok มาแล้วครับทำให้ตัว MGI ที่ผมเคยทำคลิปอะ Miss Grand ที่เขาขายของใน TikTok อะผมเชื่อว่าเขาโดนแบ่ง GP อะทำให้ผลประกอบการของเขาเนี่ยมี margin น้อยลง ซึ่งตรงเนี้ย ก็ต้องดูการแข่งขันภาพรวมยาวๆนั่นเองครับ รายได้อีก2ส่วนก็คือรายได้ตัวโปรเจกต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์ตามโครงการอะไรว่าไปนะ ตรงนี้ก็ยังเป็นส่วนน้อย แล้วก็ตัว other เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบ domestic dealer อะไรเนี่ย overseas sale ประมาณนี้ก็ยังคงเป็นส่วนน้อยอยู่ แต่อยากให้สังเกตครับว่าเขาโตทางออนไลน์เพิ่มจริงๆทำให้ margin มันเพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูส่วน Product ครับ จะเห็นว่าหลักๆก็คือ furniture แหละนะครับ ซึ่ง furniture รอบนี้ก็เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับรองลงมาก็เป็น Home Decorate แล้วก็เป็น Mattress นะครับ ดังนั้นเนี่ยรายได้ส่วนใหญ่ของเขาก็ยังคงเป็นตัว furniture นั่นแหละนั่นเองครับ ซึ่งดีกว่า Home Pro นะ ดีกว่า Global เลยนะครับตอบผมรู้แหละว่าลูกค้ามันน่าจะคนละกลุ่ม แต่ว่าเอาที่ใกล้ๆกับเขาที่สุดอะก็คือตัว Home Pro ผมว่าเขาค่อนข้างทำได้ดีกว่า Home Pro ในแง่ของการขายออนไลน์นะ เพราะว่ามันค่อนข้างเติบโตชัดเจนจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง selling กับ admin expense ครับ เพราะว่าอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ ก็สอดคล้องกับสาขาใหม่ที่เขาเปิดเพิ่มขึ้น ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ นะครับ ก็สุดท้ายเนี่ยตัว net profit แล้วก็ net profit เนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย Q on Q ครับ แล้วก็รอบ 6 เดือนก็เพิ่มขึ้นมาเช่นกัน สังเกตนะว่าตัวเปอร์เซ็นต์มันเพิ่มขึ้นด้วยจาก 7.9 เป็น 8.1 แน่นอนมันไม่ได้มีนัยสำคัญที่เยอะแต่ว่าก็เป็นมุมมองที่ดีขึ้นในรอบ 6 เดือนในขณะที่แบบเจ้าอื่นๆนะเขาติดลบกันละนาวเนี่ยไอ้แก๊งค้าปลีกที่ผมเคยทำคลิปมาก่อนหน้าเนี้ยนะโดยเฉพาะวัสดุก่อสร้างเนี่ยก็เรียกได้ว่าเจ๊กอักนะครับแต่ว่า Index Living Mall เนี่ยยังคงทรงตัวได้ดีอยู่แถมเติบโตเพิ่มขึ้นในแง่กำไรด้วย ก็ต้องนับว่าเขาค่อนข้างเก่งเหมือนกันครับในช่วงที่ผ่านมา ทีนี้ดู Outlook นะครับ Outlook เขาก็จะไปเปิดตรงที่จังหวัดเชียงรายนะอันนี้ Index Living Mall ที่เชียงราย นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศก็อย่างที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี Little Walk นะครับเขาจะมีเปิด Little Walk เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ สังเกตนะว่าอันนี้เป็นข้อสังเกตนะ ดู Presentation น่ะ ดู Index Living Mall ก่อนนะเขาก็จะโชว์บรรยากาศอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่อยากให้สังเกต Little Walk พอไป Little Walk เนี่ยคุณเห็นข้างล่างนี่ไหม <laughs> เห็นบัตรส่วนลด100 บาทนะ ผมว่ามันค่อนข้างจะโชว์กลุ่ม target ประมาณหนึ่งนะ ก็คืออันเนี้ยอนุมานคร่าวๆเลยนะ แค่แบบจาก Presentation ว่าแบบโอเค Index Living Mall เนี่ย คนซื้ออาจจะส่วนลดเนี่ยอาจจะจูงใจกลุ่ม target เขาก็น่าจะไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะ ยังคงขายของได้พรีเมียมอยู่อะไรประมาณเนี้ย แต่พอมาเป็น Little Walk แค่นั้นเลยครับเนี่ยฮะขนาดหน้า Off Day เขายังโชว์บัตรส่วนลดเลยฮะแสดงว่ากลุ่ม target เขาเนี่ยน่าจะมีความอ่อนไหวต่อราคามากกว่า Index Living Mall ครับเอาง่ายๆก็คือคนที่จะมาเดิน Little Walk เนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีเงินถุงเงินถังน้อยกว่าคนมาเดิน Index Living Mall นะครับอันนี้ดูคร่าวๆเลยนะ อันนี้แบบไม่ได้มีfact เลยนะครับ เป็นการคาดคะเนให้เราเอาไปทำการบ้านต่อ ในเวลาแบบดูหุ้นดู Opp Day หรือว่าดูคลิปผมเนี่ยก็อยากจะชวนเพื่อนๆคิดตามแบบนี้ครับ จะได้แบบเอ๊ะมีความคิดพิจารณาหุ้นสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่อนข้างรอบด้านมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็มาชวนคิดกันนะ โอเค อันนี้ก็ Little Walk เช่นกันนะครับ ก็กำลังก่อสร้างอยู่ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น Index Living Mall ครับ ก็เพิ่งเริ่มก่อสร้างเช่นกันนะครับ แล้วก็อันนี้คือ Flying Tiger ครับ เขาบอกว่าจะเป็นพยายามจะเป็น S curve ใหม่ ผู้บริหารบอกงี้ ซึ่งมันเป็นของแบบกระจุกกระจิกตกแต่งบ้านนึกภาพง่ายๆก็คือโมชิโมชิหรือว่าไดโซหรือว่าจริงๆอ่ะเขาเคยจะนับอ๋อหรือว่า KKV นะครับ ซึ่งผมว่าโมชิ KKV แล้วก็ Flying Tiger อ่ะผมว่า position มันค่อนข้างคล้ายๆกันครับ แต่ทีนี้ความแตกต่างมันมาจากตัว culture ครับ เพราะว่าตัว Flying Tiger อ่ะเพื่อนๆเห็นในชื่อใช่ไหมมันเป็น Flying Tiger Copenhagen ซึ่งอันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดนะ มันจะเป็นคล้ายๆสไตล์แบบสแกนดิเนเวียนดังนั้นน่ะตัววัฒนธรรมตัว culture มันค่อนข้างแตกต่างกันครับ อย่างโมชิเนี่ยแน่นอนมันเอามาจากเขาอ่ะเอา culture ของแนวญี่ปุ่นคาวาอี้มาแต่ว่าคนบริหารน่ะเขาเป็นคนไทยก็เลยว่า product น่ะจะมีความเป็นญี่ปุ่น แต่ว่าวิธีการบริหารวิธีการแบบเสิร์ฟให้กับลูกค้าวิธีการ present น่ะมันจะมีความเป็นคนไทยผสมกับญี่ปุ่น ส่วน KKV อ่ะแน่นอนมัน import มาจากจีนเลยก็เป็นจีนจ๋าๆเลยครับผมเคยทำคลิปไปหลายทีแล้วเรื่องแบบ shelf วางของใน KKV อ่ะเพื่อนๆย้อนดูได้ ส่วนตัว Flying Tiger อ่ะมันออกแนวสแกนดิเนเวียนครับดังนั้นเนี่ยผมว่าวิธีจัด shelf วิธี Presentation มันค่อนข้างแตกต่างกันอยู่นะเพื่อนๆลองดูนะ ผมลองซูมใกล้ๆให้ เพื่อนจะเห็นว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างครับคือผมอธิบายไม่ถูกอะแต่ว่าเพื่อนๆลองดูหน้าร้านตรงนี้นะ เนี่ยลองดูสามรูปนี้ก็ได้ครับ แล้วเพื่อนๆลองนึกภาพโมชิโมชิที่เพื่อนๆเคยไปเดินนะ จะค่อนข้างแตกต่างกันครับผมรู้สึกว่าถ้าปรับเป็นบุคลิกอะผมว่า Flying Tiger อะเขาจะเรียบๆแล้วก็คูลๆมากกว่าครับถ้าเปรียบเทียบกับหน้าร้านโมชิมันจะคาวาอี้ไปเลยครับมันจะแบบ alert ล่าเริงกุ๊กกิ๊กคาวาอี้ไปเลยคุยคึกคิคุอโนเนะไปเลยอะอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัว Flying Tiger อะแน่นอนของมันมีความคาวาอี้อยู่แต่ผมว่ามันจะเป็นทรงแบบเรียบๆนิ่งๆหรูๆน่ารักน่ารักอะไรประมาณเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างจะมีความแตกต่างกันอยู่ครับผมว่า ผมรู้สึกได้จากดีไซน์ร้านค้าดีไซน์ display ของเขาอะเพราะว่าพอดีผมจบถาปัตย์มาก่อนนะผมเลยรู้สึกว่าแบบ การวางโทนสีการจัดแต่งหน้าร้านอะไรประมาณเนี้ยมันค่อนข้างมีความแบบเรียบหรูสแกนดิเนเวียนความยุโรปสูงๆอยู่อะไรประมาณเนี้ยซึ่งผมไม่แน่ใจว่าพอเขาเอา Flying Tiger มาเข้ามาในไทยอ่ะเขาจะปรับให้มันเข้ากับคนไทยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะก็ต้องบอกเลยว่าการที่เขาเอาตรงนี้เข้ามาเนี่ยเขาเน้นขาย domestic แน่นอนสำหรับ ILM นะเน้นขายคนไทยแน่นอนเขาอยากจะมาแย่ง Market Share จากพวกโมชิโมชิอะไรพวกนี้แหละอยากจะมาแย่งกลุ่มตรงนี้แน่นอนเพราะว่าเขาเห็นว่ามัน growth และโมชิก็ประสบความสำเร็จแต่ทีเนี้ยก็ต้องดูว่าแบบเขาจะ localization หรือเปล่าหรือว่าเขาจะ present แบบแบรนด์อย่างนี้เลยซึ่งถ้าเกิด present แบบแบรนด์อย่างนี้เลยเนี่ยไม่มีใครรู้ความจริงคืออะไรแต่ว่าส่วนตัวของผมอะ ผมคิดว่าคนไทยต้องการความ localization พอสมควรนะครับ ผมว่าพฤติกรรมบ้านเรากับพฤติกรรมสแกนดิเนเวียนกับยุโรปต่างกันค่อนข้างเยอะอยู่ครับ คือเมืองร้อนกับเมืองหนาวมันต่างกันนะครับคือเพื่อนๆนึกออกไหมคนที่จะมาเดิน Flying Tiger Copenhagen อ่ะ ถ้าเกิดเป็นเมืองสแกนดิเนเวียนเมืองหนาวอ่ะอาจจะเน้น stand alone อาจจะเดินสวนแล้วก็เดินในสวนสาธารณะแล้วก็แวะอย่างเงี้ยแต่คนไทยเราคือเราเข้าห้างครับเราเน้นเข้าห้างเป็นหลักแล้วเข้าห้างมาเจอ Flying Tiger Copenhagen อ่ะ ผมไม่รู้ว่ามุมมองอ่ะมันจะเหมือนกันหรือเปล่าทั้งความเป็นเมืองร้อนความเป็นเมืองหนาวและเมืองหนาวแล้วก็พฤติกรรมที่มันแตกต่างกันขนาดเนี้ยผมว่าคิดว่าน่าจะต้อง localization มาประมาณหนึ่งครับถึงจะถูกมือถูกแบบกระเป๋าตังค์คนไทยอ่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นความเห็นส่วนตัวนะถ้าเกิดเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างได้แต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่โปรดปราน Index Living Mall นะก็จะเป็น story อย่างนี้แหละว่า Flying Tiger อ่ะจะสร้างกลุ่มรายได้เพิ่มขึ้นอาจจะเป็น New S Curve ให้กับบริษัทอาจจะเป็นรายได้ที่มีนัยสำคัญกับบริษัทในอนาคตก็เป็นมุมมองที่ดีแต่ตรงเนี้ยอีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือเรื่อง localization ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาตกลงกับทางแม่แบรนด์ยังไงอะว่ามันปรับได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องฝากเพื่อนๆติดตามดูตรงนี้ต่อไปแล้วกันนะครับผมก็นำเสนอข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียให้นะครับเพราะว่าผมตั้งใจจะทำคลิปแบบไม่ bias อยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้วมา มาดู set กันครับว่าภาพรวมเป็นยังไง หนี้สิน 6,000 ครับ Equity ก็ 6,000 เรียกได้ว่า 50-50 เลยครับ แล้วก็ Asset เนี่ยมันอิ่มตัวด้วยนะทุกคนดูดิ 12,000 มาตั้งแต่ปี 64 จนถึงตอนนี้ก็ยัง 12,000 อยู่ อาจจะเพิ่มมา 800 ล้านนะ แต่ผมว่ามันก็ยังอิ่มตัว แสดงว่า balance sheet อ่ะ โอ้โห ครึ่งๆแหละ ให้คะแนนแบบ 5 เต็ม 10 แหละ เส้นยาแดงเลยครับ เพราะว่าหนี้มันพอๆกับทุนแล้วมันก็ไม่ได้โตแล้วในแง่ asset นะครับ ทีนี้ลองดูรายได้รวมครับ รายได้รวมผมว่ามันก็อิ่มตัว มันก็โตมานิดหน่อยอ่ะ จาก 8,400 ผ่านมา 4 ปีมา 9,800 ก็ค่อยๆโตนะ แล้วก็งวด 6 เดือนตอนนี้อยู่ 4,800 นะครับ ก็ยังเสียวๆอยู่ว่าจะเท่าปีที่แล้วไหม ทีนี้มาลองดูตัวกำไร กำไรก็สอดคล้องครับ 400 มา 600 อันนี้ดีหน่อย แต่ว่าหลังจากนั้นอ่ะ ก็อิ่มๆอยู่แถว 700 กลางๆนะครับ พอมารอบ 6 เดือนก็ประมาณ 390 ก็ถือว่าโตน้อยแต่โตนะ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วน ROA ROE ก็ทรงๆครับ 8% 12% ผมจำได้ว่า Home Pro รู้สึกน่าจะมากกว่านี้ แต่ไม่ใช่ Home Pro ช่วงนี้นะ Home Pro ช่วงก่อนหน้าที่เขาแบบยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้เรียกว่า ยังไม่ได้ลำบากอย่างเงี้ยนะครับ ยังไม่ได้โดนสภาพเศรษฐกิจ ผมว่าเลข Home Pro ดีกว่านี้ แล้วก็กำไรสุทธิก็ประมาณ 8 นะครับ โอเคนะ ส่วนตัว PE อะไรก็ตามราคาที่มันโดนทุบลงมาตามสภาพนะครับ ปันผลก็สอดคล้องเช่นกันนะ เพราะว่าราคามันถูกยิวมันก็เลยดูเยอะนะครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องดูเรื่องกำไรเรื่องเงินสดในบริษัทด้วยนะว่าเขาได้จ่ายปันผลได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มา Investing Pro แล้วกันว่าซ้ำอะไรมาให้ได้บ้าง ผมก็จะคลิกแล้วก็ไปง่ายๆเลยก็คือ ILM ครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะซ้ำมาให้ว่ามี bullet อะไรบ้าง ILM นะ ROE สูง เพิ่มปันผล 3 ปีติดต่อกัน Cash Flow ค่อนข้างดี แล้วก็ PE ต่ำ ก็ถือได้ว่าเป็นทรงหุ้นถูกคุณภาพดีครับ ที่ Investing Pro มันซ้ำให้ แล้วก็ดูกราฟครับ สีน้ำเงิน สีฟ้าก็คือราคาหุ้น สีเขียวคือรายรับ ส่วนสีเขียวอ่อนคือกำไรขั้นต้น จะเห็นว่าดูโซนเขียวก่อนนะ จะเห็นว่าผลประกอบการมันค่อนข้างสอดคล้องกับโควิดเลยครับ ก็คือโดนโควิดทุบลงมาใช่ไหม จากนั้นมันก็พยายามฟื้นคืนนะครับ แต่ทีนี้มาดูตัวราคาครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แบเบอร์มากๆครับ คือโควิดคนก็ตกใจขายทิ้ง พอมี story rebound คนก็พยายามจะกลับเข้ามา แล้วพอมันเริ่มชะลอผมว่ามันจริงๆก็ยังโตอยู่แหละ แต่แค่โตน้อยลงอ่ะ แล้วก็เรื่องสภาพเศรษฐกิจอ่ะ คนไทยก็เฮขายทิ้งไปเลย แล้วก็ตกต่ำ แล้วตอนนี้ก็พยายามผงกหัวขึ้น แต่อยากให้สังเกตว่าช่วงยุคโควิดอ่ะ ราคามันโดนทุบลงมาใกล้กับ GPM มากกว่า ตอนนี้มันยังไม่ใกล้ GPM เท่ากับโซนของช่วงโควิด แต่ว่ามันผงกหัวขึ้นแล้ว ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาว่ามัน under value แล้วมันจะกลับมาได้ไหม โมเมนตัมเป็นยังไง เปรียบเทียบกับ fundamental แล้วก็เรื่องของ Flying Tiger เนี่ยจะเป็น growth story ที่เราซื้อไอเดียนี้ไหม ก็ฝากเพื่อนๆพิจารณาแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ครับก็ฝากคอร์ส Skill Lane ครับ เอ้ย ผมขอฝาก Investing Pro ครับ ถ้าเกิดอยากใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็เป็นน่ารักสุดแสนจะน่ารักของช่องผมนะครับ เป็น partner กันนะครับ ก็รับส่วนลดสูงสุดไปเลย 15% ครับ เพียงแค่กดลิงก์ด้านล่างนั่นเองนะครับผม ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอร์สที่ทำกับ Skill Lane ครับ 10 บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นนะฮะ รวมประสบการณ์ 10 ปีของผมในตลาดทุนว่าคนเราจะเจ๊งท่าไหนได้บ้างครับ ก็รวบตึงมาเป็นคอร์สได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปิดความเสี่ยงไว้ก่อนก็กดลิงก์ด้านล่างไปดูรายละเอียดได้นั่นเองนะครับ โอเค นี่ก็คือภาพรวมของ ILM ครับ จะเห็นว่า ตัวธุรกิจมันเข้าใจไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่มันจะยากเรื่องการคาดการณ์พฤติกรรมคนนี่แหละครับ เพราะว่าอย่างเราเป็นลูกค้าใช่ไหม คือเราก็ไม่ได้จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ทุกวันอะ <laughs> ถูกไหมครับ หรือแม้กระทั่งของแต่งบ้านก็ตามอะ ถ้าเกิดเป็นเซเว่นอะเรายังจะพอคาดการณ์ได้เพราะว่าเราเข้าเซเว่นทุกวันใช่ไหม หรือแม้กระทั่งของกินเครื่องดื่มอย่างเงี้ยยังพอคาดการณ์ได้อยู่ แต่ว่า กับสินค้าแนวเนี้ย home decorate กับเฟอร์นิเจอร์น่ะเราแบบนานๆจะซื้อใหม่ทีถูกไหม ดังนั้นเราจะคาดการณ์พฤติกรรมคนได้ค่อนข้างยากกว่าเนี่ยก็คือความยากของหุ้นประเภทนี้ครับ แล้วทีเนี้ยต่อไปจากเนี้ยหุ้นตัวนี้จะผันตัวจาก growth stock กลายเป็น cycle stock หรือเปล่าเนี่ยก็แล้วแต่วิจารณญาณของทุกคนครับ อันนี้ไม่มีคำตอบที่ผิดที่ถูกนะครับ ผมก็ทำหน้าที่มาให้ข้อมูลให้ความเห็นแชร์ข้อมูลแล้วก็ชวนคุยเพียงเท่านั้นเลยนะครับ โอเค อันนี้ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งสำหรับเรื่อง production น่ะ ผมพยายามปรับอยู่นะ ก็ตอนเนี้ยพยายามซื้อของมาทีละชิ้น2ชิ้นมาลองอยู่ครับ ซื้อกล้องปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อย ก็คิดว่าแบบน่าจะอีกสักพักหนึ่งอ่ะถึงจะอยู่ตัวครับ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าแบบ <laughs> คลิปผมเนี่ย production มันจะเปลี่ยนไปอาจจะไม่ค่อยซ้ำกันในแต่ละคลิปเท่าไหร่ ก็ฝากบอกเพื่อนๆไว้ก่อนเลยกันครับ เผื่อคนจะงงว่าแบบเอ๊ะตกลงพี่วินหวังจะเอายังไงกันแน่เนี่ย <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็พยายามปรับอยู่ครับ มันจะได้คุ้มที่สุดแล้วก็แบบสามารถยืนระยะในคุณภาพที่ดีได้ที่สุดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับผมในช่วงนี้นะครับ โอเค สุดท้ายครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ ผมกับน้องๆจะได้มาอ่านแลกเปลี่ยนกันครับ ร่วมกันพัฒนาสังคมนักลงทุนไทยให้รู้ทันกันมากขึ้นและกันนะครับ ชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe ครับ อัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ต่อไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์นี่เป็นละลิลพี่และนาวได้ใหม่นะครับสวัสดีครับผม
คุณเคยไหมครับ ตั้งใจศึกษาการลงทุนหุ้น วางแผนซื้อสดิบดีกะจะขายได้กำไรเท่านั้นเท่านี้ แต่สุดท้ายเจ๊งครับ ถ้าเกิดคุณเคยประสบเหตุการณ์แบบที่ผมบอกนะครับ คอร์สนี้ผมว่าเหมาะกับคุณครับ ผมวิสรุตพรโชคธนเสถียรชื่อเล่นวินหวังครับ ประสบการณ์ลงทุนหุ้น 10 ปีครับ ผมเป็นเจ้าของช่องและผู้ก่อตั้งช่อง YouTube และเพจ Facebook มีเป็นล้านเลยเหรอพี่ ช่องและเพจที่ให้ความรู้เรื่องการลงทุนหุ้น วิเคราะห์หุ้นรายตัว กระแสข่าวต่างๆของหุ้น คอร์สนี้ชื่อว่า 10 บทเรียนปิดประตูเจ๊งหุ้นครับ คอร์สนี้นะครับผมสรุปบทเรียนที่เรามักจะพลาดจนอาจทำให้หมดตัวได้เลยนะครับ โดยผ่านการอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ สามารถนำไปใช้ได้เลยครับ แล้วก็เหมาะกับนักลงทุนทุกคนครับ ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก่าครับ อยากให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจให้โอกาสกับคอร์สนี้ดูนะครับ เพราะว่ามันมาจากการศึกษาทุกอย่าง แล้วก็ประสบการณ์ของผมนะครับในตลาดมาตลอด 10 ปีนะครับกลั่นออกมาเป็นใจความแบบสรุปแล้วก็เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้เลยครับ และผมเนี่ยก็คิดว่ามันคุ้มค่าเกินราคาที่จะจ่ายมากครับ ถ้าเทียบกับเม็ดเงินที่เรามีโอกาสขาดทุนหุ้นครับ สามารถลองพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ และคอร์สนี้เป็นคอร์สออนไลน์ครับ คุณสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาที่ Skill Lane ที่เดียวนะครับ แล้วเจอกัน